วันนี้ จะผัด จะผัดเผ็ดเนื้อกวางให้ เอฟ ซี กินนะครับ พอดีได้เนื้อกวางมานะครับ นะครับเนี่ยจะผัดเนื้อกวางให้ เอฟ ซี กินสักหน่อยนะครับวันนี้ รอดูที่ว่า เอฟ ซี จะ ว่าอร่อยไหมครับเนี่ยเนื้อกวาง เป็นเป็นเป็นเนื้อเศษนะครับ นะครับ จะผัดเผ็ดเนื้อกวางนะครับอันนี้เนื้อกวางนะครับอันนี้คือผัดอันนี้คือพริกไทยกระชายนะครับ อันนี้พริกแกงปั่นแล้วนะครับมีกะปินะจะคั่ว คั่วให้หอมก่อนนะครับ จางฟิตๆแน่ คั่วนิดนึง หอมหน่อย เราก็ใส่เนื้อกวางไปเลยคั่วพร้อมๆกันเลย เนื้อกวางนี่หมักไว้แล้วนะครับ แช่แข็งเพื่อให้มัน กรอบนอกนุ่มใน ในน้ำจากพริกแกง โอเค เติมชูรสนิดหนึ่ง นะครับไม่ต้องเติมเยอะ น้ำตาลหักครับ เพราะว่าผัดเผ็ดมันต้องน้ำตาลนิดนิดเดียวพอ นะครับเนื้อกวางแท้ เนื้อกวางแท้นะครับ ใส่กระชายนะครับใบมะกรูดเข้าไปเดี๋ยวพริกไทยอ่อนใส่ทีหลังนะครับ หน่อยหนึ่ง ไม่ใช่น้อย จะเลิกวางกับปลากินอะไรวะ กินมาเยอะแล้ว
พอกันไหม
เดี๋ยวแป๊บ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  ใส่พริกชี้ฟ้าก่อน เอา พอก่อน หยุดก่อนเลยเดี๋ยวรอสุกก่อน ต่อเลยเดี๋ยวต่อได้เอา พอพอดีไหม
ใช่โอเค
เอาลอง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 นี่หน่อยดิลองลองนี่นั่นนั่นน่ะพริกไทยเม็ดอ่ะลองลองหน่อยนะสักพวงอ่ะ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เอา ของโปรดเลยนะ
เออเอาเยอะเอาทั้งหมดเลยอย่าใจน้อย <laughs> เดี๋ยวหลอก เอฟ ซี หลอกน้องหลอกหลานให้กินแบบสะใจหน่อย แต่กินพริกไทยแล้วคึกคักนะครับ
นะ
เป็นยาอายุวัฒนะนะครับ
อือหือ กรุบกรุบ
อ๋อพอดีวันนี้เป็นเนื้อกวางแก่หน่อยหนึ่งนะครับ เหนียวนิดหนึ่งก็ใช้เวลาเคี่ยวนิดหนึ่ง
ออกเหนียวเหนียวหน่อย
ออกเหนียวหน่อยแต่ว่า รสชาติเหมือนเนื้อวัวไหมต่างกัน ไม่ต่างกันแต่ว่าไม่มีกลิ่นนะ
คล้ายๆกัน แต่มันจะออก
ความหวานความละเอียดเนื้อละเอียดกว่า นะครับ นี่คือเป็น เอฟ ซี ผู้โชคดีอันดับหนึ่งเลยนะครับได้กินเนื้อกวางเพราะว่า ชีวิตทั้งชีวิตเขาสี่สิบปี หรือห้าสิบปีหรือหกสิบปี เลือกเอา
สี่
สี่สิบปีเพิ่งได้กินเนื้อกวางครับ ครั้งแรกของการกินเนื้อกวาง มีการบังคับนะครับ ต้องจ้างอีก <laughs> มีการจ้างงั้นเลย